สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้ามีอะไรบางอย่างที่เราทำได้ทุกวันเลย แล้วมันก็เอ่อมีแต่ผลดี แล้วก็อาจจะดีพอๆกับยาบางตัวเลยในการป้องกันไม่ให้มะเร็งร้ายมันกลับมาอีก เรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะกับเอ่อมะเร็งลำไส้ใหญ่
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่กับทวารหนักเนี่ย ก็ถือเป็นมะเร็งที่พบบ่อยมากอันดับ สาม เลย แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ สอง จากมะเร็งทั่วโลกเลยนะครับ เพราะงั้นการหาทางลดการกลับมาเป็นซ้ำเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อาจจะทำให้เรามองเรื่องนี้เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ เรากำลังพูดถึงงานวิจัย Challenge Trial ใช่ไหมคะ ที่นักวิจัยแคนาดาเป็นคนนำทีม แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ดังระดับโลกเลยอย่าง The New England Journal of Medicine เขาศึกษาเรื่องผลของการออกกำลังกาย หลังจากที่ผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ ได้รับการรักษาหลักไปแล้ว คือผ่าตัดกับให้เคมีบำบัด
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากงานวิจัยนี้นะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการออกกำลังกายที่ว่าเนี่ยมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันมีความหมายยังไงกับคนที่กำลังเผชิญกับมะเร็งชนิดนี้อยู่ครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ งานวิจัย Challenge Trial เนี่ย มีคนเข้าร่วมเกือบ เก้าร้อย คนเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากแคนาดากับออสเตรเลีย เป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ สาม หรือไม่ก็ระยะ สอง ที่มีความเสี่ยงสูง ที่แบบว่ารักษาหลักมาหมดแล้ว แล้วเขาก็แบ่งคนกลุ่มนี้เป็น สอง กลุ่มใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลุ่มแรกเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า คน ก็ได้เข้าโปรแกรมออกกำลังกายแบบมีโครงสร้างเลยนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลเป็นเวลา สาม ปี เป้าหมายคือให้ออกกำลังกายให้ได้เทียบเท่ากับการเดินเร็วๆ สัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจำนวนก็พอๆกัน ก็ได้รับแค่คำแนะนำด้านสุขภาพทั่วไป แล้วก็เฝ้าระวังตามปกติไป
อืม แล้วผลที่ออกมาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจแค่ไหนคะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือหลังจากติดตามไปเฉลี่ยเกือบ แปด ปีนะครับ กลุ่มที่ออกกำลังกายเนี่ยความเสี่ยงที่มะเร็งจะกลับมาเป็นซ้ำลดลงไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มที่ได้แค่คำแนะนำ
โห ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ และที่สำคัญกว่านั้นอีก คือความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากทุกสาเหตุเลยนะครับ ลดลงไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โห ตัวเลข ยี่สิบแปด กับ สามสิบเจ็ด นี่ไม่น้อยเลยนะคะ มีข้อมูลแบบชัดๆ กว่านี้ไหมคะ อย่างเช่น อัตราการรอดชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีครับ ถ้าเราดูที่ ห้า ปีนะครับ กลุ่มที่ออกกำลังกายเนี่ย มีอัตราการรอดชีวิตโดยปลอดโรค คือรอดชีวิตโดยที่มะเร็งไม่กลับมาอยู่ที่ แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
เทียบกับ เจ็ดสิบ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มที่ได้รับแค่คำแนะนำทั่วไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ จุดนี้เองใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับการใช้ยาว่า เอ๊ะมันอาจจะดีพอๆกันเลยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ คือผู้เชี่ยวชาญอย่างดรกราโลจาก เอ เอส โอ มาซึ่งเป็นองค์กรด้านมะเร็งชั้นนำของโลกเลยนะครับ เขาก็ให้ความเห็นไว้น่าสนใจว่า ประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกายระดับนี้เนี่ย มันเทียบเคียงได้กับยาบางชนิดเลย แต่จุดแข็งสำคัญเลยคือ มันแทบจะไม่มีผลข้างเคียงในทางลบเลยครับ
อืม แต่ว่าก็ต้องย้ำกันชัดๆก่อนนะคะว่า นี่ไม่ได้แปลว่าให้หยุดยาที่คุณหมอสั่งเด็ดขาดเลยนะคะ
อันนั้นสำคัญมากครับ ไม่ได้ให้หยุดยาแน่นอน แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงขนาดของประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกาย ว่ามันมีนัยสำคัญทางการแพทย์จริง ๆ นะ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่เอ่อไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่มีการกลายพันธุ์แบบใดแบบหนึ่งเหมือนยาบางตัวด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างดรคอร์เนยาที่เป็นผู้วิจัยหลักเอง เขาก็มองว่าผลข้างเคียงของการออกกำลังกาย มันมีแต่ดีด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ ทั้งร่างกายแข็งแรงขึ้น ลดเหนื่อย ลดซึมเศร้า แถมยังลดเสี่ยงโรคหัวใจได้อีก
อาจจะต่างกันเป็น สิบ เท่าหรือเป็นร้อยเท่าเลยก็ได้ครับ
ฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว การที่ให้ผู้ป่วยที่เพิ่งผ่านการรักษาหนักๆมาเลยเนี่ย มาออกกำลังกายสม่ำเสมอขนาดนั้น มันคงเอ่อไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ
นั่นคือความท้าทายสำคัญเลยครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเขาก็ชี้ไว้ มีอุปสรรคเยอะมากครับ ตั้งแต่การจะเริ่มยังไง จะทำต่อเนื่องได้ไหม ไปจนถึงการหาโปรแกรมที่มันเหมาะกับแต่ละคนจริงๆ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ระบบสุขภาพเองจะสนับสนุนเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง คือถึงขนาดมีการพูดถึงแนวคิด ใบสั่งยาให้ออกกำลังกายกันเลยนะครับ
อ๋อ ใบสั่งยาเลย
ครับ เพื่อให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาแบบเป็นทางการไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้ผลวิจัยจะออกมาดีมากชัดเจนมาก แต่การจะนำไปปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย ยังต้องการการสนับสนุนอีกเยอะเลย สรุปแล้วงานวิจัยนี้ก็เหมือนมาย้ำนะคะว่า การออกกำลังกายแบบมีแบบแผน มีโครงสร้างเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ต่อผลการรักษาในผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่กลุ่มนี้
ใช่ครับ มันเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพมาก ๆ เลยครับผม คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือว่า เมื่อประโยชน์มันชัดเจนขนาดนี้ แต่การลงมือทำมันก็ท้าทายอย่างที่ว่าเนี่ย จะมีวิธีสร้างสรรค์อะไรได้บ้างที่ระบบสาธารณสุข หรือแม้แต่ชุมชนรอบ ๆ ตัวเราเอง จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึง และก็คงการออกกำลังกายไว้ได้จริง ๆ จัง ๆ ในระยะยาว
อืม ค่ะ
คือต้องทำยังไง ให้มันเป็นมากกว่าแค่คำแนะนำลอยๆ แต่เป็นการดูแลที่มันบูรณาการเข้าไปในชีวิตประจำวันของผู้ป่วยได้จริง ๆ ครับ